อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ JR จูเนียร์ นะครับ ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ผม BirdTornado นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมารีวิวนะครับ Mighty คันนี้นะครับ ขับสี่นะครับ ลูกค้าใช้งานในสวนนะครับ แล้วพอดีเอามาฝากเรา service นะครับ ดินแดงเต็มทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็เรามา clean ทำความสะอาดให้นะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าทำความสะอาดภายในแล้วสะอาดขึ้นประมาณไหนแบบไหนนะครับ รอติดตามครับ จุดที่ทำนะครับ ก็จะมีเบาะคู่นี้นะครับลำโพงนี้นะครับ เราจะรื้อออกนะครับ แล้วก็อันนี้เราจะเปลี่ยนแผงประตูให้ใหม่นะครับ นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ ปัดพรมชิ้นนี้ใหม่นะครับ เพราะว่ามันขาดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อล้างตัวถังให้ด้วยนะครับ เบาะที่รื้อออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเย็บใหม่นะครับ ใช้เป็นลาย Mighty-X ลายเดิมนะครับ อ่าอันนี้ทำเบาะนะครับ ปูกัน ซับเสียงนะครับนี่ แผงประตูที่รื้อไปทำนะครับ เดี๋ยวเราก็อุดปิดใหม่นะครับ ฝั่งนี้จะปิดแล้วนะครับนี่ เรา ทำการหุ้มให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นหุ้มตัวเบาะนะครับ เปลี่ยนเป็นลายเดิมนะครับ แล้วก็แผงประตูเดิมที่แล้วก็หุ้มพื้นใหม่ครับดูพื้น นี่นะครับ สะอาดสะอาด สวยงามไหมครับ นี่ก็ ตรงนี้เดิมเป็นรูลำโพงนะครับ เราเอาออกแล้ว เราเอารถมาทำเบาะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับไป service นะครับล้างภายในให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ เรารื้อเบาะออกมาซักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนี่นะครับ พวกคราบดินแดงต่างๆนะครับ นี่ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่ารถนี่ลุยดินแดงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะคลีนให้นะครับ หมดเลยนะฮะนี่ รถเคลอะมากครับ ล้างแบบเต็มระบบนะฮะ เดี๋ยวเรารื้อให้เต็มที่นะครับ สะอาดแน่นอนครับ ขัดพื้นนะครับ เราล้างห้องเครื่องนะครับ ให้ด้วยนะครับ อันนี้ เป็นออปชั่นเพิ่มนะครับ อ่า ตอนนี้เราทำความสะอาดภายในทั้งหมดแล้วนะครับ ด้วยน้ำยานะครับ ตอนนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับ สะอาดสะอาดนะครับ คราบดินแดงที่อยู่ตามหัวน็อตนะครับ เราล้างให้หมดแล้วนะครับ อ่า ดูนะครับ ดินแดงซอกประตูตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ หมดครับ อ่า ซอกแอร์นะครับ สะอาดเลยนะครับ ซอกประตูผมล้างให้หมดนะครับ ออกหมดนะครับ รถที่เราทำการ restore เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตั้งแต่ภายนอกนะครับ เราขัดสีนะครับ สีก็จะเงาขึ้นมานะครับ ช่วงล่างอันนี้เราล้างให้แล้วนะครับ อ่า clean ให้นะครับ แห้งๆนะครับ อ่า แล้วเราก็ลอกฟิล์มให้นะครับ ฟิล์มอันนี้เสียแล้วนะครับ เราลอกทำความสะอาดให้นะครับ อ่า ภายในนะครับ สิ่งที่ทำนะครับ แผงประตูนะครับ ทำใหม่เลยนะครับ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นรูเดิมนะครับ เราปิดให้นะครับ หุ้มใหม่นะครับ เบาะอันนี้เราหุ้มใหม่เลยนะครับ จากเดิมนะครับที่มันขาดหมดแล้วนะครับ อันนี้เราหุ้มให้ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็ปูพื้นให้ใหม่นะครับ พยางปูพื้นนะครับ ปูใหม่ให้นะครับ อ่า แล้วก็นี่นะครับ ดูตามช่องแอร์นะครับ ที่มีดินแดงอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ เราลงแว็กภายในให้นะครับ นี่หลังคานะครับ สะอาดเลยนะครับ ภายในนะครับ ภายในที่เราทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ส่วนหนังที่หุ้มวิทยุเดิมนะครับ เป็นหนังสีส้มนะครับ เราเปลี่ยนเป็นสีเทาให้เหมือนเดิมนะครับ อ่า เบาะด้านหลังนะครับ นี้เราหุ้มให้ใหม่นะครับ เดิมเลยนะครับ มีลำโพงตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมรื้อทิ้งให้หมดนะครับ แล้วปูให้ใหม่นะครับ ติดซับกันความร้อนให้นะครับ สะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอารถนะครับ ไป test นะครับ ตอนนี้เรา restore เสร็จแล้วนะครับ เราจะไปดูนะครับ ว่าขับแล้วสนุกแบบไหนนะครับ ลองติดตามชมได้เลยครับ อ่านี่นะครับ Mighty โฟร์ นะครับ ขับสี่นะครับ หล่อๆเลยนะครับ นี่ อ่าใครสนใจนะครับ เอารถมา restore นะครับ ก็เข้ามาดูได้ในเพจ JR จูเนียร์ ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ หรือมาหาเรานะครับ ที่บรมราชชนนีซอย เก้าสิบเก้า นะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ BirdTornado นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม หก สี่ หก สาม สอง เก้า ครับ